รายการที่พาคุณฟังเรื่องราวจริงที่เขียนไว้ด้วยเลือดและหยาดน้ำตาในประวัติศาสตร์ ตอนที่ 5 ของซีรีส์จักรวรรดิโรมัน หากสงครามคือเสียงของดาบ การเมืองคือเสียงกระซิบในเงามืด และวันนี้เราจะพาไปดูพันธมิตรลับของชาย3คนที่รวมกันเปลี่ยนโรม และจบลงด้วยการทรยศกันเอง ครัสซัส เขาคือคนที่รวยที่สุดในประวัติศาสตร์โรมัน แต่เขาไม่เคยพอ เพราะเขาไม่ได้อยากแค่รวย แต่เขาอยากเป็นใหญ่ด้วย มาร์กุส ลิกินิอุส กัสซุน เกิดราว 115 ปีก่อนคริสตศักราช สืบสายตระกูลการเมือง ที่ผ่านมาเขาอยู่ฝ่ายผู้ชนะ และถือโอกาสยึดทรัพย์ศัตรู เขารวยเพราะเขาฉวยจังหวะ ไม่ได้รวยเพราะการค้า ครัสซัสเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ เหมืองแร่ แรงงานทาส และยังมีบริการดับไฟ เขาใช้วิธีส่งทหารไปจุดไฟบ้านคน และเสนอซื้อในราคาถูกๆ คอยดับไฟให้ มีทีมอสังหาเป็นทาส 500 คน ช่างก่อสร้าง ช่างไม้ ช่างปั้นฝีมือดี พูดง่ายๆ เขาคือเจ้าพ่อทุนผูกขาดยุคโรมัน ปอมเปย์ เขาคือวีรบุรุษผู้ชนะสงครามแทบทุกครั้ง แต่แพ้ในศึกที่ไม่มีดาบ ศึกแห่งอำนาจการเมือง เขาคือปอมเปย์ ชายที่ยิ่งใหญ่จนโรมหวาดกลัว ไนอุส ปอมเปอุส มักนุส เกิดเมื่อปี 106 ปีก่อนคริสตศักราช มาจากตระกูลทหาร พ่อเขาเป็นแม่ทัพโรมัน เขาคือคนที่โตมาในค่ายทหาร มากกว่าโรงเรียนการเมือง ปราบกบฏของมาริอุส และสงครามในอิตาลีได้ฉายาเด็กมหัศจรรย์ ปราบกลุ่มโจรสลัดได้ภายใน 90 วัน และทำให้เส้นทางการค้าในเมดิเตอร์เรเนียนกลับมาสงบ พิชิตซีเรีย เยรูซาเล็ม อาร์เมเนีย และขยายอาณาจักรโรมันถึงเอเชียตะวันตก คนโรมันรักเขา ทหารเคารพเขา ศัตรูเกรงกลัวเขา ซีซ่า ชายคนที่เคยเป็นฮีโร่ แต่เพียงไม่นานเขากลายเป็นทรราช เขากลายเป็นฮีโร่ที่โรมไม่เคยไว้วางใจ กายัส จูเลียส ซีซ่า เกิดเมื่อราว 100 ปีก่อนคริสตศักราช เกิดในตระกูลสูงศักดิ์แต่ไม่มีอำนาจ ซีซ่าใช้ความเฉลียวฉลาด ความที่มีเสน่ห์ และเงินทุนทางการเมือง เขาไต่เต้าขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดของโรม ไม่ใช่ด้วยโชค แต่ด้วยกลยุทธ์ ซีซ่าบุกแคว้นกอ ปัจจุบันคือฝรั่งเศส ชนะศึกกว่า 50 ครั้ง เขียนบันทึกเรื่องราวของตัวเอง จูเลียส ซีซ่า ทำให้โรมเห็นภาพว่าเขาคือผู้พิชิตที่ยิ่งใหญ่ แต่เบื้องหลังคือการสังหารหมู่ครั้งใหญ่ ฆ่าคนไปกว่า 1 ล้านคน นำเชลยกลับมาเป็นทาส แต่เขาใช้การสร้างภาพว่าเขานำศิวิไลซ์สู่คนป่า ปอมเปย์ต้องการให้โรมรับรองดินแดนที่เขาพิชิต ครัสซัสต้องการอำนาจในธนาคารและสภา ซีซาร์ต้องการตำแหน่งกงสุลและการแต่งตั้งผู้ว่าในแคว้นกอ ทั้งหมดตกลงแบ่งผลประโยชน์อย่างลงตัว โดยใช้เสียงประชาชนและเงินสนับสนุนกันเอง เพื่อเชื่อมสายสัมพันธ์ ซีซาร์ยกจูเลียลูกสาวคนโปรดให้แต่งงานกับปอมเปย์ แต่ครัสซัสยังไม่พอ เขาอยากได้เกียรติแบบแม่ทัพผู้พิชิตแบบปอมเปย์และซีซาร์ เขาอยากมีตำนานไม่ใช่แค่ทรัพย์ 53 ปีก่อนคริสตศักราช ครัสซัสยกทัพไปทางตะวันออก บุกพาราเทีย หวังสร้างชื่อแต่เขาไม่ใช่แม่ทัพในสนามรบ ครัสซัสและลูกชายถูกลวงโดยทหารพาเทีย กองทัพโรมถูกยิงถล่มด้วยธนูพาราเทียแบบม้าเร็ว ผลคือ ทัพโรมแตก ลูกชายตาย ครัสซัสถูกจับและฆ่าอย่างโหดเหี้ยม ตำนานเล่าว่าพาเทียสั่งหลอมทองคำแล้วกรอกเข้าปาก เพื่อสื่อว่าคนโลภอย่างเจ้าจงตายด้วยความโลภนั่นเอง บางคนมีทองมากพอที่จะซื้อเมืองทั้งเมือง แต่เขากลับยอมตายเพื่อให้โลกจำเขาว่าเป็นนักรบ ทว่าท้ายที่สุดเขาไม่ได้เป็นวีรบุรุษ เขาเป็นเพียงชายคนหนึ่งที่ถูกกรอกทองเข้าปาก หัวของเขาถูกส่งกลับมาอย่างอัปยศ การตายของครัสซัสทำให้สมดุลของตรีพันธมิตรหายไป เหลือแค่เพียงเสือสองตัวที่อยู่ถ้ำเดียวกัน และเมื่อจูเลียสเสียชีวิต ความสัมพันธ์ของปอมเปย์กับซีซ่าร์กลับพังทลายลง ปอมเปย์หันมาเข้าข้างวุฒิสภา วุฒิสภาสั่งให้ซีซ่าร์กลับโรมโดยไม่มีทหารมาด้วย แต่ซีซ่าร์เลือกข้ามแม่น้ำรูบิคอนพร้อมกองทัพ ซีซ่าร์พูดว่า ลูกเต๋าได้ถูกทอยไปแล้ว ซีซ่าร์ไล่ตีปอมเปย์ไปทั่วอิตาลี จนกระทั่งปอมเปย์หนีไปอียิปต์ แต่กลับถูกลอบฆ่าโดยขุนนางอียิปต์เพื่อเอาใจซีซ่าร์ ซีซ่าร์มาถึงทีหลังถึงกับร้องไห้เมื่อเห็นศีรษะของปอมเปย์ในกล่องไม้ อำนาจไม่มีมิตรแท้ และเพื่อนที่เคยร่วมโต๊ะอาจกลายเป็นศัตรูผู้มาเผาศพ ปอมเปย์ไม่เคยแพ้ในสนามรบ แต่เขาแพ้ในสนามที่ไม่มีดาบ สนามแห่งอำนาจ ความกลัวและการทรยศ ตรีพันธมิตรคือการรวมอำนาจอย่างเงียบที่ไม่มีรัฐธรรมนูญรองรับ พวกเขาไม่ได้ตั้งรัฐบาล แต่กลับควบคุมการแต่งตั้งกงสุล ควบคุมที่ดิน กฎหมาย และเงิน และสุดท้ายการยอมรับอำนาจนั้นก็ทำลายกันเอง การเมืองที่ร่วมมือกันเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว มักจบลงด้วยการหักหลัง เพราะผลประโยชน์เปลี่ยนคนให้กลายเป็นศัตรู ในเกมการเมืองไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวร มีแต่ผลประโยชน์ที่ยังไม่ขัดกัน จบแล้วครับสำหรับตอนที่ 5 ของซีรีส์จักรวรรดิโรมัน ตอนหน้าคุณจะได้รู้จักคัตโตผู้เคร่งธรรม และความหมายของ Eye of Mars วันนี้คือวันก่อการ ติดตามได้ทุกช่องทางกับรายการยิ่งรู้ยิ่งลึก สวัสดีครับ